วันที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทย ที่ชานเชียงสปอร์ตเซ็นเตอร์สเตเดียมเมืองหางโจวการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายทีมชาติไทย ลงสนามพบกับทีมชาติอิหร่าน โดยทีมชาติไทยเข้ารอบมาในฐานะอันดับ สาม จากกลุ่ม E ส่วนอิหร่านเป็นแชมป์กลุ่ม B เกมนี้อิสระศรีทโรวางยศกรบุรพาเป็นตัวทีเด็ด ในแดนหน้ารวมกับปุรเชษฐ์ทอดสนิท เริ่มเกมนาที สิบสี่ อิหร่านนำก่อน หนึ่งถึงศูนย์ จากจังหวะที่นพพลละครพลเตะไปติดอมิราซาลานโมตาฮารีเข้าไปและเป็นประตูเดียวในครึ่งแรก ครึ่งหลังนาที แปดสิบสอง ไทยมาเสียจุดโทษ และเป็นยาซีน ซันมานีที่สังหารเข้าไปให้อิหร่านนำห่างเป็น สองถึงศูนย์ ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มเติมจบเกมทีมชาติไทยพ่ายอิหร่าน ศูนย์ถึงสอง ตกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเอเชียนเกม รายชื่อ สิบเอ็ด ตัวจริง นพพลละครพล จี เค พงศกรตรีศาสตร์ อนุศักดิ์ใจเพชร ทรงชัยทองฉ่ำ ปุรเชษฐ์ทอดสนิท สี่ ยศกรบูรพา กิติศักดิ์พุทธจันทร์ นาคินวิเศษชาติ จักรพงษ์แสนมหุง วาริชชูทอง สิทธา บุญล่า